สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจอกับพีเดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาทำคลิป reaction กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมา reaction เพลง Blow ของ Jackson wang นะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พี reaction เพลงแบบ ยังไงศิลปินเดี่ยว อย่างเฮียหวังแน่ นะครับ ก็ เพลงนี้ปล่อยได้เมื่อวาน เพิ่งปล่อยเมื่อวานครับ ก็คือเมื่อวันที่ 31 มีนาคมนะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ 1 นะครับ พี่ก็เพิ่งได้ มาอัดคลิปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ Let's go เหมือนในหนังเลย เหมือนมาก เวอร์ไปปะ คือแบบแค่เปิดมาก็แบบเหมือนในหนังแล้วแก เลิศมาก เดี๋ยวเรา ไปดูกันต่อ
You taste like cigarettes. I hit it every chance I get. Girl, you got me dripping sweat. You pull me back every time I quit. Yeah, you taste like cigarettes.
You taste like cigarette อันนั้นมาเลยหนึ่ง แสดงว่านางชอบ เพราะเมื่อกี้เปิดมาแบบควันแบบ ทุกคนเลย ทุกคนมีแบบมีควันในของอันนั้น ทุกคนเลย เลิศไปดูต่อ
Your body feels like disrespect. That you play me like an instrument. But I'm addicted to it. Yeah, I'm addicted to it. Yeah, yeah. I felt your Coming and I couldn't escape. I made a belly of the beast again. My dirty secret that keeps
MV คือเท่มาก สวยมาก
me awake. Don't stop now, you got me ready to blow.
แกฉันขนลุก ฉันขนลุกแก ปังมาก แบบมันดีมาก
Here's my cigarettes. I got a problem, think I'm into it. I breathe her in and hold it in my chest. I take a hit and let it burn my lips. Burn my lips, hey. I felt it coming and I couldn't escape. I made a belly of the beast again. My dirty secret that keeps me awake. Don't stop now, you got me ready to blow.
อุ้ย
Got me blowing away. I do
เท่มากเมื่อกี้ช็อตที่พ่นควันอะ เท่มาก สวยมาก เลิศ
Tell me what to do. Twinkle, twinkle, with a star. Passed out in the back of my car.
เฮียหวังช็อตนี้หล่อมาก แกมันหล่อมาก ไปดูกันต่อ
Blacked out from the night before. How we let it get this far?
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เพลง Blow ของ jackson wang นะครับ คือช็อตเมื่อกี้ก็คือแบบ พ่นควันก็คือเท่มาก ทุกคนแบบ คือยังไงดีอะแบบ MV นี้เป็น MV ที่แบบ ดู reaction แล้วรู้สึก ขนลุกรู้สึกตื่นเต้น มันเป็นอะไรที่แบบ รัส ปวก ก็ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ reaction ในวันนี้นะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะ ก็ไว้เดี๋ยวมาเจอกันเพลงหน้านะครับ สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย